สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสืบสานสาสตร์โบราณ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวราศีธาตุไฟได้รับการพยากรณ์จากอาจารย์แอนไปเรียบร้อยแล้ว และในสัปดาห์นี้จะเป็น3ธาตุที่เหลือค่ะ นั่นก็คือชาวราศีธาตุดิน ที่ประกอบไปด้วยพฤษภ กัน และก็มังกรนะคะ แล้วก็ชาวราศีธาตุลมคือเมถุน ตุล กุม และราศีธาตุน้ำคือกรกฎ พิจิก และก็มีน อาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวราศีทั้ง3ธาตุเนี่ยตื่นเต้นมากค่ะ อยากฟังอาจารย์พยากรณ์ในปี 2553 นี้
คงได้พอเป็นสังเขปนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการพยากรณ์
ค่ะ
ทีนี้ก็อย่างน้อยก็เตือนในใจความสำคัญนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีธาตุดินได้แก่ราศีพฤษภ กันมังกรนะคะ ดาวสำคัญใน3ชะตานี้เนี่ยก็คือดาวศุกร์ ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพุธนะคะ
ค่ะ
ศุกร์นี่เป็นของพฤษภ พุธเป็นของกัน
ค่ะ
แล้วก็เสาร์เป็นของราศีมังกร เพราะฉะนั้นดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์จึงมีอิทธิพลค่อนข้างสำคัญมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดิน ซึ่งในปีนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยดาวเสาร์ดูเหมือนจะเล็งกับดาวมฤตยูตลอด ภายใต้ความกดดันนะคือทำงานแล้วอีกข้อสำคัญเลยนะดาวเสาร์เป็นดาวล่าช้า
ค่ะ อืม ค่ะ
อืดอาดนะดาวเสาร์ในปีนี้เนี่ยทับอยู่ที่ราศีกัน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในภพปุตตะของชาวราศีพฤษภ
ค่ะ
อยู่ในภพสุภะของชาวราศีมังกร
ค่ะ
ซึ่งหมายถึงบริวารมีปัญหา
อืม
ในลักษณะที่เรียกว่าเราใช้คนอื่นทำงานไม่ได้
อ๋อค่ะ
ต้องทำเองทั้งหมด ก่อให้เกิดความล่าช้าไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยดาวศุกร์นะซึ่งในช่วงแรกในไตรมาสแรกสำหรับชาวราศีธาตุดินเนี่ยรับบทเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าอังคารเล็งราศีธาตุดินก็คือมังกร
ค่ะ
นะดาวศุกร์ก็อยู่ที่ราศีมังกรแล้วก็ดับอยู่ที่ราศีมังกรด้วย ในช่วงแรกของเดือนกุมภาเดือนมีนาก็ยังดับอยู่นั่นคือในช่วงไตรมาสแรก
อืม ค่ะ
มกราคมไม่ต้องพูดถึงนะคะ ส่วนดาวอังคารที่พักอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นภพสหัชชะของชาวราศีพฤษภ
ค่ะ
ลาภของชาวราศีกัน แล้วก็เล็งชาวราศีมังกร
ค่ะ
นะดังนั้นหุ้นส่วนเพื่อนฝูง คนที่ร่วมงานทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนมีปัญหาไม่ได้ดังใจเราไปซะหมด
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังคงใช้คำเดิมนะคะอย่าร้อนแรงและเร็ว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ขยันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งทำงานให้มากกว่าคนอื่น เราก็จะผ่านปีนี้ไปด้วยดีนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกนี่ดูเหมือน ถ้าหากว่าเราละเลยหุ้นส่วนละเลยครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดเพื่อนฝูง ก็อาจจะมีเรื่องมีปัญหาได้
อืมค่ะ
ทะเลาะกันได้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของ ดาวเสาร์ดาวพุธดาวศุกร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนค่อนข้างมาก ถ้าหากว่าเราทำงานหยาบไม่ปราณีตละเลยในสิ่งที่ไม่ควรนะคะคือไม่รอบคอบจะเกิดผลเสียหายได้ในไตรมาสแรกนะคะ
ค่ะ
ไตรมาสที่2จะเป็นลักษณะที่เสามฤตยูเนี่ยเล็งกันตลอดปีเลยนะคะสำหรับปีนี้ นั้นชาวราศีธาตุดินเนี่ยก็คงจะต้องระมัดระวังเหมือนเดิม คือทำงานด้วยความระมัดระวังตลอดปี
ค่ะ
แล้วก็ให้เร็วขึ้น
อืมค่ะ
ให้เร็วขึ้นหมายความว่าคำว่าเร็วนี่ไม่ได้หมายถึงว่าขาดความรอบคอบนะคะ
ค่ะ
เร็วโดยที่คำนึงถึงคนรอบๆตัว
ค่ะ
และโอกาสที่จะไปกระทบกับคนข้างเคียงก็เยอะด้วย เพราะดาวเสาร์เนี่ยจะรับอิทธิพลจากดาวอังคารกับดาวมฤตยูกับดาวพฤหัสดูเหมือนจะมีข้อขัดแย้งในเรื่องการทำงานจนตัวเองนั้นท้อใจ
อ๋อ
นะคะคือทั้งหมดเลยทั้งพฤษภกันมังกรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ตนุรักษ์ของราศีมังกรมาทับราศีกันอยู่ในภพปุตตะซึ่งเป็นภพสำคัญของชาวราศีพฤษภ ดังนั้นเสาร์จึงเป็นตัวตัดสิน และเสาร์อืดอาดล่าช้าหวาดระแวงคับแค้นใจ
อืม
ต้องประหยัดต้องอะไรคือทุกอย่างหรือถอยหลังเข้าสู่อดีตดูอดีต
อ๋อค่ะ ค่ะ
วัฒนธรรมท่องเที่ยว
อ๋อ
อันนี้ก็พอจะรอดพ้นไปได้นะคะ
อืมค่ะ
ในไตรมาสที่3ลักษณะของ ชาวราศีธาตุดินจะได้รับผลกระทบจากดาวศุกร์อีกแล้วนะคะเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเนี่ยโคจรอยู่ในบูรพวิเทหะ จริงๆแล้วดาวศุกร์ควรจะอยู่ในกลุ่มที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะในไตรมาสกลางๆเนี่ยถือว่าเป็นดาวศุกร์ที่ให้รางวัลจากความอดทนตั้งแต่ต้นปี
ค่ะ อืม
เพราะนั้นหนักต้นดีกลาง แล้วก็ตอนปลายก็ระมัดระวังอีกครั้งหนึ่ง
อืมค่ะ
นะคะคือตอนกลางเนี่ยรู้สึกทุกอย่างมันจะดีขึ้นผลงานของเราก็ปรากฏ นั่นก็คือขอคืออดทนนับตั้งแต่เดือนกุมภาไปจนถึงเดือนมิถุนา
ค่ะ
หลังจากนั้นทุกอย่างก็จะดีขึ้น
อ๋อค่ะอาจารย์ขานกสงสัยนิดนึงว่าอย่างคนพวกลัคนาราศีพฤษภอะนะคะดาวเสาร์ไปอยู่ที่ปุตตะหมายความว่าเขาจะไม่ค่อยมีความสุขหรือเปล่าคะ
นะคะ ดาวเสาร์ไปอยู่ที่สุภะนะคะ
อ่า
เอาราศีพฤษภใช่ไหมคะไม่มังกรอะ
ราคาค่ะพฤษภค่ะ
ราศีพฤษภไปอยู่ที่ภพปุตตะ
ค่ะ
มันจะเป็นพินทุบาทในเรื่องของการลงทุน
อ๋อ
นะคะ คือความสุขเนี่ยปีนี้ราศีธาตุดินไม่มีความสุขแน่นอนเพราะว่าพูดตั้งแต่ตอนแรกว่ากดดัน
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีผลกระทบที่ว่าจะทำร้ายตัวเอง
อ๋อค่ะ
ที่ว่าทำให้ล้มละลายหรือว่าเกิดอะไรคือมีผลกระทบที่ว่าเราทำงานกดดันที่เราดีกว่า มาเหนื่อยที่เราดีกว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำงานให้เร็วขึ้นอดทนไปครึ่งปีและครึ่งปีหลังจะได้รับผล
อ๋อค่ะ
ที่ดีอันนั้นนะคะคือต้องอดทนมากๆคือบำเพ็ญบารมีขันติไปเลยละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คือจะได้รับสิ่งเหล่านั้นแต่พอปลายปีไปแล้วกลับดีนะคะ
ค่ะ
คนที่ได้รับผลดีนะคือคนที่ทำงานด้านศิลปะทำงานด้านความคิดด้านบัญชีค้าขาย ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆนี่คือค้าในด้านเศรษฐกิจจะดีขึ้นหรือจะกู้เงินหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่จะดีขึ้นแต่ช่วงต้นปีเนี่ยดูเหมือนทุกอย่างมันล่าช้าไปหมด
อ๋อ
นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในปลายปีสิ่งที่จะต้องระมัดระวังสำหรับ ชาวราศีธาตุดินเพราะว่าดาวทุกดวงจะลงสู่ชมพูทวีปคือการแบกภาระ
ค่ะ
ธาตุดินดูเหมือนจะแบกภาระมากกว่าคนอื่น
อืม
นะคะ เราสังเกตนะแผ่นดินไหวเมื่อไหร่ชาวธาตุดินกระทบกระเทือน
อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดให้คอยดูนะคะ
นะคะให้สังเกต ใช่ค่ะแผ่นดินไหวเมื่อในเนี่ยต้นปีเนี่ยแผ่นดินไหวระวังหน่อยนะชาวธาตุดินเนี่ยอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนหรือความกดดันบางประการหรือต้องระมัดระวังตัวในการปฏิบัติตนหรือทำงานให้เร็วขึ้นเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ได้รับผลกระทบพอเราช้าคนมันก็กระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดเลยแล้วก็เสร็จแล้วทุกอย่างก็จะมาลงที่เรามาว่าเราทำให้เราต้องรับความกดดัน
ค่ะ ค่ะ
การค้าของเราเนี่ยไม่ควรจะลงทุนเพิ่มควรจะดูจังหวะสักนิดนึงนะเพราะว่า มันเกี่ยวกับความแตกแยกหุ้นส่วนหรืออะไรหลายๆอย่างนะสำหรับชาวราศีธาตุดิน
แล้วสมมุติว่าอย่างพวกราศีธาตุไฟเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าพอกลางปีไปแล้วยังมีจังหวะแล้วพวกราศีธาตุดินมีจังหวะในการลงทุนไหมคะ
คือไม่อยากให้ลงทุนในช่วง2ปีนี้เลยนะคะ
อ๋อ2ปีเลยเหรอคะ
คือ2ปีนี้คืออาจจะลงทุนลักษณะเล็กๆน้อยๆ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ลงทุนใหญ่ลงทุนใหญ่ในผลเสียจะเกิดขึ้นง่ายในเรื่องของข้อผูกมัดสัญญาเครื่องจักรหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการตลาดคือองค์กรของตนเนี่ยจะมีปัญหาอย่างละเล็กอย่างละน้อย
อืม
ทุกอย่างแล้วโดยมากจะเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์และคนงาน
ค่ะ อ๋อค่ะ
จะมีปัญหา
ค่ะทีนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นธาตุลมแล้วล่ะค่ะอาจารย์
ค่ะ คือราศีธาตุลมเป็นราศีที่รับบทหนักนะคะเพราะว่าดาวพระเคราะห์ชุมนุมตั้งต้นปีเนี่ยเริ่มต้นเลยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยคือช่วงตรุษจีนซึ่งเราถือว่ามันเป็นวันที่กำเนิดอันหนึ่งละประเทศไทยเรามีชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีนเยอะแม้แต่เราเองก็มีเชื้อสายจีนนะคะ จะได้รับผลกระทบเยอะแล้วก็สำคัญราศีกุมเป็นราศีของขานปีนี้ปีขาน
ค่ะ
คือจะดุ นะคะ
อืมค่ะ
ฟุ้งซ่าน นะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องครอบครัว นะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ในช่วงต้นปี มีปัญหาที่ต้องแก้ปัญหาให้กับเรื่องราวที่เกี่ยวกับวนๆในรอบตัวเราเองทั้งนั้น
ค่ะ
ชาวราศีกุมเนี่ยนะไปพันกับราศีเมถุนและราศีตุลนะซึ่งเราจะต้องดูที่ดาวราหู
ค่ะ ค่ะ
ดาวพุธและก็ดาวศุกร์
ค่ะ
ซึ่งศุกร์กับราหูเงินก็รั่วไหลพุธกับราหูก็เป็นเรื่องของคำพูดคำจาที่จะทำให้เกิดผลกระทบกับคนที่อยู่รอบๆตัวเราทั้งหมดนะคะ ชาวราศีธาตุลมเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคดีความได้เพราะ ในต้นปีเนี่ย ดาวทุกดวงที่ชุมนุมกันอยู่นั้น ได้เกณฑ์ของดาวอังคารทั้งหมด
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอังคารเนี่ย เดินอยู่ใกล้โลกมาก และอังคารเนี่ยเป็นความหมายของในแง่ดีมันขยันขันแข็งนะคะ แต่ว่าอังคารในที่นี้เป็นอังคารร้าย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้นปีเนี่ยเมื่อดาวทุกดวงอยู่ในองศาของดาวอังคาร จึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ อย่าขับรถเร็ว คดีความการมีปากมีเสียง
ค่ะ
นะคะ หรือว่าการถูกตรวจสอบทุกขั้นตอน การเสียเงินโดยไม่คาดฝัน การทะเลาะกับ บุคคลที่รักของเราทั้งหลายในรอบๆตัวเรานะคะ
ค่ะ
การเงินมีค่าใช้จ่ายมากเป็นปกติ หรือรอพอได้เงินแล้วก็ต้องมีเรื่องที่ต้องจ่าย หมุนเงินแทบไม่ทัน และบางคนถ้าดวงชะตาเนี่ยมีอังคารพฤหัสอยู่ในดวงแล้วอาจจะถึงวิบัติเรื่องการเงินได้
อืม อ๋อค่ะ
นะคะ สำหรับดาวราหูซึ่งเป็นดาวดวงหนึ่งที่ใช้ในการพยากรณ์ในปีนี้เนี่ยจะมีบทบาทมากในไตรมาสที่2นะสำหรับชาวราศีธาตุลม เพราะว่าดาวราหูนะดาวราหูในช่วง ตลาด ในไตรมาสที่2เนี่ยจะสัมพันธ์กับดาวพฤหัส นะคะ
ค่ะ
คือดาวพฤหัสกับราหูเบียนกัน ราหูมีอำนาจมากกว่าดาวพฤหัสทำให้เราทำอะไรก็แล้วแต่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของความหลง ความฟุ้งซ่าน
อืม ค่ะ
การคิดไม่ถูกต้อง นะ การทำอะไรที่ผิดกาลเทศะ ชาวราศีธาตุลมต้องระวังมากๆ คืออย่าฟุ้งอย่าคิดเกินความเป็นจริง เพราะมันเป็นราหูที่มีกำลังที่ได้รับกระแสจากดาวเกต
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปสยบดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคุ้มครอง
โอ้
นะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะโคจรขึ้นไปเป็นเกษตรสำหรับในเรือนทรัพย์ของชาวราศีธาตุลม
ค่ะ
อยู่ในเรือน การงาน อยู่ในเรือน ราศีธาตุลมอยู่ในเรือนอรินะนั่นหมายถึงอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆในเรื่องทรัพย์
ค่ะ
ในเรื่องของ
อืม
คนที่อยู่รอบๆตัว นะในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คือปัญหามารอบด้าน
โอ้ค่ะ
นะไตรมาสที่2ก็ยังมีอยู่ราหูมีบทบาทมีอิทธิพลมีกำลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนมิถุนายนนะคะอังคารราหูกับดาวเกตเนี่ยโคจรถึงกันเสาร์ก็เบียนอยู่ราหูกับมฤตยูก็เบียน คือชาวราศีธาตุลมเนี่ยได้รับผลเพราะว่าอังคารกับเกตนั้นเล็งลัคนาราศีกุม อยู่ภพสัชชะ
ค่ะ ค่ะ
ราศีเมถุนและอยู่ในเรือนลาภ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรือนที่สำคัญด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ของชาวราศีธาตุลมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ดังนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันจึงเกี่ยวพันไปหมด กับคนรอบตัวการติดต่อสื่อสารกับใครเนาะก็ดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นคือไปทวงเงินก็ไม่ได้สั่งให้คนทำงานก็ไม่ดีนะแล้วข้อสำคัญต้องระวังคดีความ
อ๋อ ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวกับทำอะไรที่โดยประมาท
ค่ะ ค่ะ